วันนี้พูดถึงวันนี้หน่อยวัน
ก็วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญต่อประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งทาง กรมแพทย์ทหารบก แล้วก็ศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า แล้วก็โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า แล้วก็มูลนิธิ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ในพระราชูปถัมภ์ก็ได้จัดโครงการพิเศษวันมหาธีรราชเจ้าเนี่ยขึ้นครับ
วันนี้ความพิเศษของปีนี้
ซึ่งปีนี้ก็เป็นเป็นความพิเศษของพวกเราทุกคนนะครับในฐานะที่เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า วัตถุประสงค์ของปีนี้เราก็ตั้งใจจะจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อผู้ป่วยมะเร็งของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับอย่างที่เราทุกคนทราบกันนะครับว่าอุบัติการของโรคมะเร็งในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเราซึ่งเป็นโรงพยาบาลตติยภูมินะครับเป็นสถาบันการแพทย์ ที่สอนนักเรียนแพทย์ตั้งแต่เป็นนักเรียนศึกษาแพทย์นักเรียนแพทย์ทหารคนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เราก็มีความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์ที่จะให้การรักษาผู้ป่วยมะเร็งแบบครบวงจรหรือแบบบูรณาการเป็นแบบสหสาขาวิชาชีพนะครับ เราเรายังมีความต้องการงบประมาณในการที่จะ นำงบประมาณเหล่านี้นะครับที่ได้จากการบริจาคของพวกเราทุกคนเนี่ยเพื่อผู้ป่วยมะเร็งให้รับการรักษา ตามมาตรฐาน ให้ได้ผลรักษาที่ดีที่สุดนะครับก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับช่วยกันบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในวันสมเด็จพระมหาเจ้าปีนี้นะครับขอบคุณครับ
ตั้งเป้ายังไงบ้างครับในปีนี้ในเรื่องของยอดบริจาคหรือว่า
ครับ
อ่าเครื่อง
ก็
อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเราเป็นเป็นสะพานบุญนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องได้รับบริจาคเท่าไหร่ก็ทุกบาททุกสตางค์นะครับที่พวกเราประชาชนคนไทยร่วมบริจาคมาในในงานการกุศลครั้งนี้เนี่ยเพื่อเพื่อผู้ป่วยมะเร็งนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นโรงพยาบาลทหารก็จริงนะครับแต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยเป็นประชาชนคนไทยทั่วไปนะครับ งบประมาณที่ได้จากการบริจาคของทุกท่านเนี่ยเราก็หวังเพื่อจะเอาให้ผู้ป่วยมะเร็งซึ่งการรักษาปัจจุบันเนี่ย หลายๆอย่างนะครับการรักษาโดยเฉพาะทางเรื่องของการรักษาด้วยมุ่งเป้าเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับต้องเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นการบริจาคจากกองทุนหรือก็ตามเนี่ยผู้ป่วยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้ทุกคนเท่าเทียมกัน เราก็หวังว่าเงินส่วนนี้ได้จากการบริจาคของทุกคนเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญกลับมาให้ผู้ป่วยมะเร็งของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ยอดผู้สมุนไป
ปัจจุบันเนี่ยเรามีคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นเคสใหม่ๆในเคสประมาณ สองพัน ถึง สามพัน รายต่อปีครับนะครับ เฉลี่ยกันวันหนึ่งก็ต้องมีคนไข้มะเร็งใหม่ๆเข้ามารับการรักษาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยประมาณอย่างน้อยก็ต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ รายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เรา พบปัญหาทั่วไปนะครับในโรงพยาบาลระดับตติยภูมิที่เป็นโรงพยาบาลมหาลัยที่มีการรักษาพยาบาลทั้งการเรียนการสอน
น้องวันนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้บอกต่อถึงโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็อย่างที่ท่านได้พูดไปเลยว่า ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยกับแบบบุคลากรหรือว่าเครื่องมือการแพทย์มันยังไม่แมทช์กันเพราะฉะนั้นการที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้มาร่วมบริจาค ให้ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันก็รู้สึกดีใจ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งนะคะ เพื่อจะบอกทุกคนว่าใครเอ่อ มีเขาเรียกว่าตามกำลังศรัทธาค่ะมีมากมีน้อยไม่เป็นไรเลย บริจาคเท่าที่เราจะช่วยได้นะคะว่าว่าทุกชีวิตมีค่าจริงๆ
ค่ะส่วนไข่มุกก็ยินดีมากๆค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการที่มาเชิญชวนทุกคนมาร่วมบริจาคนะคะ ก็อยากให้ทุกคนบริจาคช่วยกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกวันเลยค่ะ เกือบสี่พันรายต่อปีก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันนะคะสำหรับคนที่ยากไร้ค่ะ
ฝากกิจกรรมโครงการนี้
ในฐานะรองประธานมูลที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ ก็ขอขอบพระคุณผู้บริจาคทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่กำลังจะบริจาคค่ะ เราสัญญาว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าในมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ทั้งในแง่ของเครื่องมือแพทย์และบุคลากร ทางการแพทย์นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วเราก็หวังว่า ท่านท่านที่ได้รับชมอยู่ทุกตอนนี้นะคะ ก็ช่วยกันบริจาคเข้ามานะคะ ในวันมหาธีระเจ้าค่ะ
ค่ะ อินเสิร์ตกันนะคะ